แล้ว
พระเจ้าว่าท่านได้ติดไฟ นี่ก็เจ้าถามหาบ่อนติดไฟ บอกว่าทางขาวก็มีว่าซั่น แล้วท่านไหนเขาเฮ็ดประตูทางเขาให้ดีๆอยู่ ประตูทางเขาดีๆ
เพิ่นพาเที่ยบักแตงทางต้น เพิ่นบางคนไปเฮ็ดเวียกหลายคัก
พวกไปเบิ่งพวกไปอยู่กับเบิ่งเอาแล้ว อยู่พวกเฮ็ดกุฏิมั้ง ทั้งพี่ก็หลายจะรอพอนั่นปลูก พอหลามปลูกว่าพันหน่วยละ10 กิโล20 กิโลผมนี่ล่ะ อยู่เดินนอกเคี้ยใหญ่อยู่ ไปเบิ่งแล้ว เร่ง ชาวบ้านก็เร่ง ปฏิบัติธรรม บ่เร่งก็สิผู้ใดเขามาวัดสิพาเร่ง ผู้ใดว่าได้ขี้ข้านนั่งสมาธิก็ ใส่บาตรกับเมียโลด จะว่าไปวัดนั่นแล้วนั่นได้เมีย ใส่บาตรแล้วกลับบ้านเลย ยังดีตัว ไปวัดนั่นได้แล้ว นั่นได้พร นั่นได้กลับบ้าน ไปฮอดหันก็กลับแล้ว มันได้พรซุมืออยู่พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นก็ทำวัดตีสี่เป็นตัว นี่พาโยมทำถือเด้ ของเพิ่นอีกเพิ่นยังทำโดนแล้ว อันฝึกได้เว้าได้ทุกท่านทุกรูปวิหลีบ่ต้องมา ฝึกน้ำกันก็ได้ แต่ว่าพระเพิ่นว่าบางท่านบางรูปตื่นสายเพิ่นว่า แต่ก่อนหลวงปู่อยู่ อันบ่ท่าน ก็บ่ฉัน นะ อันนี้ท่านอยู่แต่บ่ไป บัดยาม สิบิณฑบาตจังมา สิก็ใส่บ่ได้ <coughs> ตั้งใส่ตนเองแต่ละท่านแต่ละรูปเตือนตนเองแต่ละคนก็เตือนตนเอง <coughs> ยังเป็นบุญ ตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน นั่น ต้องเตือนตนเองต้องบอกตนเอง รู้จัก วิธีบอกตนเองกับปัญญาตัวมีปัญญาก็รู้จัก ธรรมะไปสอนตนเองถ้าเรามีธรรมถ้าไม่มีธรรม คนอื่นสอนให้ก็ไม่พอใจ นั่น อยากให้เน้นหนักภาคตนเอง พระบรม ของ โลชาติ พระบรมอาโชวาทของ สมเด็จพระสังฆราช จะมีเตือนแล้วจงให้พยายามดูตนเองห้ามใจตนเองเนี่ย ในเข้าพรรษาปีนี้ให้ เตือนตนเอง ถูกต้องตัวคำของพุทธเจ้า แต่ว่ายากเด้ วัดหลวงพ่อจันเลี้ยนเทละ100 300ก็ยาก เฮานี่เทละบ่พอร้อยซ้ำก็ยาก นั่น ดีเนี่ยแต่ก็จะเอาไฟฟ้าไปติดหันติดนี่แล้ว จักว่าค่าไฟเท่าใดเดี๋ยวนี้ จะมีกระจายค่าไฟอยู่ดิจะใส่แนวใด โดยเฉพาะเรื่องช่วงงานนี่แหละยังใส่หลาย <coughs> ว่าบ่อยากให้ใส่ว่าใส่แต่แนวแม่แนวจำเป็นเอาไว้ใส่จำเป็นมันก็เลยจำเป็นทุกแนว <laughs> พวกมาปฏิบัติธรรมเฮ็ดกุฏิกุตังก็พยายามอยู่ ว่าท่านเที่ยงคืนจะ นอน เห็นหลังๆคือแอมดีแต่ผู้ยันแอมนอนคือ <coughs> อธิษฐานไว้โลด ถ้าไม่นอนไม่ถึง6 ทุ่ม คน ตื่นแล้วไม่นอนอีกนั่นแหละหนึ่งไม่มีสอง นอนตะเว้นก็ได้แต่นอนตื่นเดียว นั่น <coughs> นอนตื่นแล้วก็ กวาดทางจงกรมดีๆแต่ว่ามันฆ่าป้าปกตัวดินเต้ไป ต้องบอกตัวดินแก้ไปแล้วจึงจะทางจงกรมได้ <coughs> แต่ออกมานอกหัว เพราะว่ากลางค่ำมื้อคืน <coughs> อันตราย <coughs> อยู่ภายในขอบเขตนั่นละ ทีนี้ เฮ็ดประตูดีๆแล้วก็เอาผ้าสแลมไปครึ่งทางในอีกก็ได้ตัว ผ้าสแลมบ่อึด พวกอยู่ทางในพี่ก็อยากให้เอากกไม้ไปปลูกอยู่วันเป็นเดินเป็นเด่นไหม ใช่มันว่างหลาย เบี้ยไอ้ ผักขี้เหล็กเบี้ยผักกระเดาคุณ เบี้ยผักกระเดายังปลูกง่ายยังปลูกง่ายงามแล้วซ้ำมันจะได้หลายแหนงพอมันขึ้นท่วมหัวนี่ไปพิจารณาต้นมันออกเห็นเป็นแหนงขึ้นบัด มันจังบ่สูงโพด สูงมีแหนงกับไข่ได้บัด ที่เป็นอุ้มเป็นภูมิกันเดียวขึ้นไปเดียวขึ้นไปก็เล็บสิได้ ถือกล้มมันหักง่ายมันกรอบ ต้นไหนมันหักแล้วมันขึ้นเป็นแหนงโอ้หอมใหญ่ตัว ต้นอื่น ไก่ขึ้นไปนอน พวกไผ่แห่งนอนดี <coughs> พวกพ่อหนึ่งพอนอน คนถวายมาหลายอยู่กกโพก็ไปปลูกน้ำ <coughs> ไม่แนวอื่นมันก็หลายแล้วละ เสนาสนะก็หลายแล้วปลูกต้นพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้คือต้นไม้ ยังไง เห็นว่าล่ะ ปีนี้ฝนตกจักเทียแล้ว จักเดือนแล้วตั้งแต่ออกพรรษามัน ตกพ่อ10 เทียไป ย่านฝนย่านฝน <laughs> ย่านกิเลสเปียงย่านกิเลสเป็นว่าครอบงำหัวใจเปียง นั่น ว่าท่านใคร ซื้อยาไว้ก่อน นี่เพิ่นว่า ว่าท่านมีฝนก็เฮ็ดกั้นไว้ก่อนนั่น ฝนก็เลยบ่ตกบ่เป็นตาย้านดอกฝนทุกมื้อบ่เห็น ตั้งแต่ <coughs> ช่วงใหญ่มานี่บ่เห็นฝนตก3 มื้อ 4 มื้อติดกัน แต่ก่อน3 มื้อ 3 คืน 7 มื้อ 7 คืน จนควายล้มย่างบ่ได้ตัวไปเลี้ยงควาย มันน้อยบ่ได้หาขุดยากไปห่างเอา นั่น มันเป็นตาย้านทุกมื้อนี่โอ้ยไปไกลตกแต่เดียวจะว่า ตลอดกลาง เมษาถึงยังบ่ทันตกคือพุ่น นี่มันแต่ว่าย่านฝนย่านฝน มันบ่เป็นเขาในกุฏิบ่เป็นอากาศสปายะเด้อากาศบีบเด้ มันง่วง อากาศต้นไม้มันสดชื่น เป็นจังได้ตรัสรู้อยู่โคนต้นไม้ ได้สังเกตเบิ่งว่าซั่นหรือบ่เคยอยู่ข้างนอก อากาศสดชื่นมันเย็น ใบไม้กระดูดเอาไปแน่อันใดไปแน่มันก็เย็น ลมโกกไปหายใจเข้าก็เต็มปอดตัว เขาไปแน่หันจักน้อยก็ว่าพัดลมมันว่าที่มันดูดเอาลมเข้ามาเอาไปมาเป็นหวัดแต่มาสันเด้ น่ะ พัดลมบอดีแอร์ น่ะ ใส่แอร์กับน้ำยาแอร์นี่เขาไปสู่ปอดอีกเด้บัด มันเป็นอากาศธรรมชาติเด้ เอาแต่ความมักง่ายเด้คนบ้านเฮา นั่น <coughs> มันก็เจ้าก็ไปเฮ็ดให้อยู่กุฏิแล้ว เอาไอ้น้ำไปผิวผิวมันก็หายกระจายเข้าไปมันก็บ่คือธรรมชาติแล้ว เย็นอยู่มันทั้ง ปอดผุนมันบ่เย็น น้ำมันก็มาจากไสแน่หั่น <laughs> นั่น บ่แม่นมาจากฟ้าบ่แม่นน้ำหมอกบ่แม่นน้ำอิหยังซ้ำ น้ำที่น้ำทอแป๊บบางทีแมวตายบางทีหยังตายเข้าไปสู่แป๊บ สัตว์ตายโอ้ นั่นแหละคนเฮามักดัดแปลงหลายมันเป็นมีปัญหา หลายบ้านเฮาเพราะดัดแปลงแนวใดก็มีแต่ดัดแต่แปลง รอบ ลมหายใจเขาออกมีแต่ดัดแปลง เพราะฉะนั้นเทศกาลเข้าพรรษาจะดัดจะแปลงจะปรุงแต่งหลาย โยมก็ดัดแปลงห่อนั่นห่อนี่ กล้วยมันก็ปอกเป็นหน่วยใส่บาตร พระมุพระเจ้าพระสงฆ์พวกกวดเป็นที่แม่ขาวก็ไปอยู่ อังกฤษแล้วก็ ไปบิณฑบาตตักเอาน้ำพระให้โยมตักใส่ให้ซ้ำแหม นั่น ผู้ใดพ่อแล้วก็ปิดบาตร ปิด กระมังตนเองเลยตัว พอเอาพ่อฉันเด้ นั่น นี่ก็จะเสียเวลาแน่เด้ก็จะออกจากพระก็จะไปพุ่น เพราะนั้นต้องซ่าก็พระเจ้าพระสงฆ์แน่ก็บ่เป็นหยังหรอก บางมือบางเว้น บางงาน ออกตนญาติโยมทั้งไกลอาจจะนิมนต์ มันบ่ไกลหลายก็จะพยายามกลับขึ้นมาฉันวัด โดยเฉพาะชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือ ใส่ตอกอ่อนๆมัดเอาห่อกระลอกแกแล ใส่แหลมๆคัด โยมไปจกของออกจากบาตรบักมือโยม มันจะไปเทศว่าโยมวัดสังรวมติ บาตร เทพก็บ่ออกง่ายเด้ขันมือว่าจกเข้าไปอีกอ่ะ มันบ่คือกะละมังเด้ ขันเทมันก็บ่งามอีกน่ะ มันบ่งามนี่เทบาตร ขาดการสังรวมมันจะว่าจกบาตรออกเด้ถ่ายเทบาตรก็คือจกเอาเด้ ว่าเห็นแต่หลวงปู่ใหญ่ได้เทสักเที่ยวว่านั่นเพิ่งให้โยมจกออกตัว เฮ็ดง่ายๆเป็นธรรมชาติอยู่ก็หยิบใส่รถกล้วยมันก็ ปอกตะก้อนก็ต้มขนมมันก็ปอกตะก้อนตัว บัดนี้เพิ่มภาระไอ้พระอีก เขาใส่ถังขยะถังกระป๋องไปเทอีกยากอีกผลว่า นั่น ต่างภาระเด้บัดนี้ เอาธรรมชาติใส่โดดยังสบายตัว มันเป็นมาจังไดใส่เป็นชิ้นเป็นชิ้นไป มันเพิ่นสิเดียดเพิ่นบ่สันก็ได้ดอก พระเจ้าพระสงฆ์ก็เคร่งครัดเข้า เห็นว่าพูดโยมยากสอนโยมยากก็สอนตนเอง มักง่ายบ่เอาใส่จักห่อสองห่อ ปิดบาตรโลดท่าน ผู้ใด จมให้พระ ว่าพระบ่บิณฑบาตสุดสายกับผู้นั้นบาป มันสิบินไปหยังเพิ่นพ่อสันแล้ว ให้เตือนเจ้าของเฮ็ดจังไดสิได้เตือนเฮ็ดจังไดสิได้ทรมานกิเลส เวลาเฮา นอกก็ปล่อยตามใจแล้วก็อยู่แค่นั้น พัดเอาไว้หวงเอาไว้เป็นแนวทาง ก็ว่าเข้าพรรษา เพิ่นบ่ให้ไปไสคือต้องการให้พระสงฆ์ได้บำเพ็ญเต็มที่ พระพุทธเจ้ามาจากพระพุทธเจ้ามันไปเที่ยวพุ่นเที่ยวพี่เพ่นพ่าน มันเป็นกังวล ปริโภทกังวลทำให้จิตไม่นิ่ง กังวลสิไปหันกังวลสิไปนี่นั่น นี่บ่ได้ปริโภทกังวลว่าสิไปไสมาไสแล้ว พบสันเสร็จแล้วก็นำมึงโดไปหามืออื่นพุ่นเวลาจักชั่วโมง เอาตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าธรรมะเราใดเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด ยอมใจ นั่นเป็นธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าธรรมะเราใดเป็นไปเพื่อความรักความโลภ รู้จักว่าความรักความโลภเป็นอะไรนั่นไม่ใช่ ธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าธรรมะเราใดเป็นไปเพื่อปราศจากความรักความโลภ ให้เบื่อหน่ายเฮาสวดเฮาว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดเอาที่สวดนี่ไปท่อง ในใจ มันไม่เที่ยงสักอย่างเกิดแล้วแก่เก็บตาย ความตายของเรามันเที่ยงแล้วก็จี้เข้าไปที่ จะได้กล้าหาญ นั่น พิจารณาบ่อยๆจิตใจกล้าหาญไม่กลัวอยู่ไหนอยู่ได้ นั่น โคนต้นไม้ก็อยู่ได้ คนไหนขี้กลัวคนไหนขี้เกียจ ข้างกดอยู่โคนต้นไม้ เตียงแห่งบ่เอื้อเตียงน้อยไปตั้งไว้หั่น บ่ยอมขึ้นกุฏิ นั่นแต่บ่ถึงตีหนึ่งตีสอง บ่ขึ้นกุฏิ ขึ้นกุฏินั่งต่อ บ่ยอมนอน นั่นหรือ ผ่อนมาอีกนอนไม่ให้เกินหนึ่งครั้ง ตื่นขึ้นมาแล้วไม่นอนต่อ เดินถ้าหายง่วงแก้หายง่วงได้คือเดิน เป็นนิสัยแล้วไปไปมามาก็ไม่ง่วงละทีนี้ นั่น ให้พยายาม ออกตนญาติโยมก็เดชหนักภาคปฏิบัติ เวลาเข้าวัดก็อย่าได้ยินเสียง ให้พยายาม ตั้งสัจจะเอาไว้เข้าในวัดปีนี้จะไม่พูด เฮ็ดได้บ่ นั่นแหละไปวัดทำบุญถ้ามันจะคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปทำบาป ท่องให้มันเข้าใจรู้จักบาปไหม พูดมากศีลขาด นั่น เตือนตนเองนั่นแหละตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน พร อาปโลกาเวเนโมโต สัพพสันตาภวัติ สัพพเวลมาติกันโต เน พุโต จะตุวังภาวะสัพพิติโย เววัชชันตุสัพพโล โก เวนัสสะตุมาเต วันตารายโย สุขิเต คายุโก ภาวะอภิวา เท เลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุอันโน สุขัง ภา ลัง ไปมีปัญหาอย่างว่าล่ะมีคำถามบ่ อันบ่มีคำถามก็อรหังพร้อมกัน เลิกกันไปที่นั่งของตนเอง
ยามมื้อแลงไปพู้นซุมื้อบ่